ครับก็อยู่กับรายการ Hiroshi Exotic Boy ก้ากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามีเจ้าน้องงูเห่าพ่นพิษนะครับผมสีน้ำตาลนะครับ ก็ตัวนี้ก็จับได้จากบ้านของ เพื่อนผมก็เขาจับไม่เป็นนะแล้วคือก็นะบ้านเขามีแต่เด็กแล้วก็คนแก่ก็เลยเรียกผมไปจับให้นะก็ตื่นเต้นอยู่ตอนจับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าตอนนั้นชุลมุน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปปล่อยที่ป่าใกล้บ้านแล้วกันเพราะว่าบ้านผมเป็นป่านะ ก็เดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยก็ จะได้ชมมันนะครับผมก็อย่าไปจับงูพิษโดยที่ไม่มีฮุกนะครับผมก็เตือนไว้ก่อนเลยนะก็ไปกันเลยครับ
ก็เดินมา ถึงในน่าจะเป็นไร่แล้วก็เป็นป่ายางนะครับแถวนี้นะ ก็ ไกลจากบ้านคนพอสมควรแล้วนะครับผมว่าเขาคงไม่เลื้อยไปแล้วล่ะ น่าจะอยู่ใน ธรรมชาติพวกนี้ซะส่วนใหญ่นี่มีป่าไผ่ให้เขาด้วยทางนี้ก็มีทุ่งหญ้านะ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ได้นะ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยครับผมเหนื่อยถือมานะครับไม่ได้ขับรถมา นึกว่าทางมันจะเละครับที่ไหนได้ทางไม่เละนะครับ <laughs> เหนื่อยฟรีเลย ครับผมนี่ก็จะเป็นเจ้างูเห่าพ่นพิษนะครับสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาเลยนะ <laughs> โอเคถ้าน้องนนท์ได้เห็นเนี่ยโหน่าจะตาลุกวาวนะขออนุญาต มา นี่นะครับ งูเห่าพ่นพิษ สีน้ำตาลนะเดี๋ยว ผมจะปล่อยเขาแล้ว อู้ อันตรายนะครับเขาไปเองครับให้เขาไปเอง ไปแล้วไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ ก็ฝนตกพอดีนะ มีสายรุ้งด้วย ก็ถือว่าเป็นมินิหมายที่ดีครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็ให้เจ้างูเห่าได้กลับบ้านของมันนะ ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม